Doraemon ตอนเดินไปบนเส้นทางแห่งอธรรม
ฉันได้ตัดสินใจแล้ว ว่าจะต้องเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ให้ได้
โอ้ยโนโนโนบิตะนี่นายไปกินอะไรผิดสำแดงมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เพื่อโลกและเพื่อเพื่อนมนุษย์จะต้องทำเรื่องดีๆสักอย่างฉันต้องทำให้ได้
ไปโน่นเลยเอา
ฮึ ฮึ ฮึ
ฮะ ประวัติยอดคนอย่างนั้นเหรอ อ่านแล้วก็อินเอาไว้ง่ายเงี้ยเลยนะโนบิตะ
อ๋อสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าคุณแม่อยู่หรือเปล่าครับ
เดี๋ยวกระผมจะไปเรียกให้กรุณาคอยสักครู่นะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ท่านแม่ขอรับ
เฮ้ย มี มีอะไรเหรอโนบิตะ
มีแขกมาขอพบขอรับ
ฮะ
กระผมขอตัวก่อนนะครับ
อืมเป็นคุณหนูที่ยอดไปเลยนะครับ
เออเออค่ะ
คุณนายครับวันนี้ผมมาที่นี่เพราะมีข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธได้มาบอก
เออเออค่ะโอ้ยหนักโอ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยเออ
อ๋อ
โอ้ยโอ้ย
ท่าทางจะหนักนะครับผมถือให้ดีกว่า
โอ้ยตายตายตายจริงขอบใจนะจ๊ะ
อุ้ย ยังไม่ถึงเหรอบ้านคุณป้าอยู่ไกลจังเลยนะครับ
โอ้ไม่ไกลหรอกจ้าอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว
อ้าอันตรายครับ
วาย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 โอ้ย
แหมเห็นไหมเกือบไปแล้วเชียว
โอ้ย โอ้ย อุ้ยนี่เธอแล้วแจกันฉันล่ะ
อ้าวแตก
วาย
เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยสวยมากๆเลยล่ะค่ะเออเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พวกเครื่องเพชรเนี่ยฉันไม่ซื้อหรอกค่ะ
พูดอะไรแบบนั้นล่ะครับอัญมณีทั้งหลายนั้นมีเพื่อคนที่งดงามเช่นคุณนายนะครับ
เออ <laughs> แต่ว่ามัน
อืม
มีอะไรเหรอ อืมไอ้ ค่าเสียหาย เฮ้ยแม่จะหักจากค่าขนมเดือนหน้าของลูกนะ
ฮะ นึกว่าจะทำเรื่องดีๆสักหน่อยนะเนี่ย แต่ว่า แต่ว่าจะมาถอดใจเอาตอนนี้ไม่ได้ ใช่แล้วต้องสู้ต่อไปอย่ายอมแพ้
โย่โนบิตะ
ฮะ ใจแอน มีอะไรเหรอ
ฉันมีเรื่องจะไหว้วานนายหน่อยอ่ะ
เรื่องไหว้วานอ๋อก็ดีสิถ้าเป็นเรื่องที่ทำเพื่อคนอื่นแล้วฉันยินดีเลยนะ
นี่ตอนเนี้ยฉันอารมณ์เสียแบบสุดๆขอเตะนายเพื่อระบายความเครียดหน่อยนะ
ฮะ เฮ้ยคือว่าแบบนั้น
จะยอมทำเพื่อคนอื่นไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แบบนี้
อียาเตะเลย ฮ่าสบายใจจังเลย
เฮ้ย ยังไงแบบนี้มันก็เกินไปแล้วอ่ะ ใครก็ได้ ขอผ้าเช็ดตัวหน่อย
โนบิตะเป็นไรไป
ชิซุกะยืมผ้าเช็ดหน้าหน่อยได้เปล่าจ๊ะ
อ๋อเราเดี๋ยวจ้า
ขอบใจมากเลยนะ อืมเว้ย เว้ยไม่ใช่ผ้าเช็ดหน้าโอ้ยขอโทษนะ โอ้ยทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะเนี่ยโอ้ยแย่แล้ว อุ้ย
เน่ย้อนบนมาไงทีเด้
เออ เดี๋ยวเหอะ เอาเอาไม่ได้ไม่ได้
อ้าว
เราจะต้องเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอารับไปเลย ฮึบ ว้าย
เฮ้ย
โอ้ยตายแล้วกระจกแตกเจ้าพวกเด็กบ้า
เฮ้ย อ้าว
คือ
เอ้ยไป
คือหมอ
คือคือ
เล่นที่อื่นไป
ทำตามผมเปล่า
คือคือ
โอ้ยว่าไงนะ
ผมผมขอโทษด้วยครับ
ว้าว
แหมเหมาะกับคุณนายที่สุดเลยนะครับ
อืม
ถ้าซื้อตอนนี้ผมลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออไม่สิรู้สึกว่ามันเหมาะกับคุณนายมากเลยนะครับลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ แบบไม่กลัวขาดทุนก็แล้วกันนะครับเนี่ย
เอ๊ะหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะแต่ว่าฉันไม่มีเงินหรอกค่ะ
พูดไม่ออกแล้วว่าขอเงินค่าซ่อมกระจกอีกอะ
คุณนายครับนี่เป็นโอกาสที่ผม
อืม
ที่หาไม่ได้อีกแล้วนะครับโทพัสราคา ห้าแสน เยนสามารถซื้อได้ในราคา สองแสน เยนนะครับ
เออ <laughs> ฉันว่ามันเกินตัวไปนะคะ
เอ่อ อะ
ถ้าสักแสนหนึ่งก็ว่าไปอย่างนะ
แม่คุณนายเก่งจริงๆเลยผมยอมแพ้เลยล่ะครับงั้นก็ได้ครับแสนเดียวก็ได้ครับตกลงครับ
เอ๊ะ พูดจริงเหรอคะ
ผมไม่เคยโกหกครับนี่ครับเชิญครับ
<laughs> ฉันซื้อค่ะถ้าแค่แสนเยนแล้วก็ อืม เอ๊ะแล้วเงินล่ะ เอ๊ะอ๋ออุ๊ยตายแล้ว ฉันฉันฉันก็เก็บเอาไว้ในนี้นี่นาเอ๊ะหายไปไหนแล้วอุ๊ยตายแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอุ๊ยตายแล้วตายแล้ว
ขอโทษนะครับแม่ ผมขอยืมเงินไปก่อน ขอโทษนะครับ
จากนี้ก็ช่วยระวังกันหน่อยนะ
ครับ แม่คงโมโหเราแย่เลย
ไงโนบิตะทำเรื่องดีๆอยู่หรือเปล่าเล่าฮะอ้าว ทำไมเงี้ย น้ำตาคลอเลยเป็นไร
Doraemon
เอ้ยเอ้ยอะไรอะไรเออเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอโอ้ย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 เจ็บเจ็บ
ทำไมฉันถึงทำไม่ได้ล่ะไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องสักอย่างหนึ่งอะ
โอ้ยโอ้ยเออ เฮ้ยโอ้ย
ฉันผิดเองสินะที่คิดอยากจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่กับเขาบ้างแบบนี้แต่ฉันทำไม่ได้
เอ้ย เออเออมันก็จริงๆมันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะ
เออจริงด้วย ถ้ายังไงก็จะถูกโกรธอยู่แล้วขอเป็นตัวร้ายของจริงเลยดีกว่า ฉันจะทำแต่เรื่องไม่ดีอย่างเดียวเท่านั้น
อ่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสลับขั้วไปเลยงั้นเหรอไม่ได้นะห้ามทำเด็ดขาดเลยนะโนบิตะ
ไม่สนฉันจะทำ
เอ้าเอ้ยเดี๋ยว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 โนบิตะเอ้ยอ๋อ โอ้ย ยุ่งแล้วไงเป็นเรื่องแล้วไงอะมีของอะไรดีๆไหมแล้วเนี่ยเอาอะไรมาช่วยดีแล้วอ่านี่ไงเล่าสายรัดเด็กดี
เฮ้ย
นี่แน่รัดเลยเฮ้
อ้ายยานี่มันอะไรเนี่ย
ถ้ามีนี่รัดอยู่จะทำเรื่องชั่วๆไม่ได้เด็ดขาดเลย อืม
ว่าไงนะ เฮ้ย เออถอดไม่ออก ช่างมันถึงมีสายรัดนี่ก็ช่าง ฉันบอกว่าจะทำก็ต้องทำ คอยดูดิ ฮะ หอเมื่อกี้นี่แสบนักนะ
ฮะ
ย่า
ว้า
จื๋อ
เฮ้ย
อะโนบิตะโอ้โหเหล็กอัปเลิศโนบิตะขอบใจมากที่ช่วยฉันนายเป็นเพื่อนแท้จริงๆไม่งั้นฉันแย่เลยนะเนี่ย
เฮ้ย เออ คือ คือ คือ
ขอบใจนะ
ไม่ได้ตั้งใจจะช่วยแบบนี้
เอ้ย นี่นี่นี่บอกแล้วไงว่าทำเรื่องไม่ดีไม่ได้นะ
แค่นี้ฉันไม่เลิกล้มความตั้งใจหรอก ต่อไปจะลองแกล้งชิสุกะหน่อยดีกว่า
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวเลย
นี่นะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้
อุ๊ยเอาพึ่งมาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ เอ๊ะ
โอ้โอ้ เอ้ยต่อยฉันจมูกบวม
ขอบใจมากนะจ๊ะโนบิตะเธอมาช่วยฉันไว้สินะ <laughs> โนบิตะจ๊ะต้องขอบใจมากๆเลยนะ
เฮ้ยตั้งใจจะทำเรื่องไม่ดีแล้วแท้ๆเชียวไอ้ของแบบนี้ต้องเอาออกเอ้ยเอาไม่ออกเอ้
ไม่ออกหรอก
ย เฮ้ยเฮ้ย
ฉันว่านายเนี่ยนะเลิกคิดที่ทำเรื่องไม่ดีอะไรนั่นเถอะเถอะ
เฮ้ย ยังไงฉันก็จะทำ
เออ
คราวนี้จะตั้งใจทำแตกแล้วนะ
แบบนี้นะมันเกินไปนะ
เงียบไปเลยฉันเป็นเด็กไม่ดีแล้ว
เอาเดี๋ยวนี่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 
เอ้านี่นะ รีบๆออกมาว่าฉันเลยเด้
เออเออ
อืมไม่เห็นออกมาเลยอ่ะ
ฮะ แถมเหม็นกลิ่นแก๊สด้วยละ
ฮะเหรอ
เออ
อ๋อ อ้าว
ไอ้โอ้ยทำกับข้าวแล้วก็เปิดแก๊สทิ้งเอาไว้นี่นะ
อุ้ยแย่แล้วรีบไปเรียกรถพยาบาลเร็วเข้า
เอาเร็วเร็วเร็วใครก็ได้คร
ใครก็ได้เรียกรถัพยาบาลทีคร
บใครก็ได้เรียกรถพยาบาลัทีครับช่วยหน่อยครับ
บช่วยด้วยครับ
โอ้ยเพราะเธอแท้ๆป้าก็เลยรอดตายมาได้ขอบใจมากเลยนะจ๊ะผู้มีพระคุณของฉัน
เออ เออ
เฮ้ยเป็นดีไปเห็นไหมฉันว่านายน่ะพอแค่นี้เถอะนะตอนนี้ไม่ว่าจะทำอะไรมันก็มีแต่คนชอบทั้งนั้นนั่นแหละ
ไม่ละ คราวนี้ต้องมีคนว่าฉันแน่
อืมจะเอาอีกเหรออืม
ฮะ
เออ
เพราะว่านี่นะเป็นเงินที่ฉันแอบหยิบออกมาจากบ้าน
<laughs> ไม่มีนี่ก็ไม่มี ฮะ
อ่ะ แล้วยังแถมเป็นตอนก่อนจะสวมเจ้านี่
เออเออเออแบบนั้นมันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงกันเรา
อ๋อโนบิตะเป็นคนเอาไปจริงๆด้วย เออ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  ขอบใจมากเลยนะ
อ้า
อ้าวเห็นไหม
อ้าว
รอดมาได้เพราะโนบิตะเอาเงินออกไปแท้ๆเลยนะเนี่ย
ฮะ ยังไงอะ
หลังจากตอนนั้นก็มีตำรวจมาที่บ้านละ
อืม
แม่คิดถูกจริงๆที่ออกมาลาดตระเวนแถวนี้นะครับ
เจ้าหมอเนี่ยมันเป็นสิบแปดมงกุฎที่เอาของปลอมมาหลอกขายนะครับเนี่ย
ผมกำลังจะเอาใบประกาศไปติดตามบ้านอยู่พอดีเลยนะครับ
โอ้ แบบนี้เองเหรอ ก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะ ถ้าเงินยังอยู่ที่บ้านนะแม่คงควักเงินแสนให้เขาไปแล้วล่ะ ยังไงก็ขอบใจมากนะโนบิตะ
<laughs> เป็นไงกลายเป็นดีไป
จบเรื่องนั้นก็มาต่อกันอีกเรื่อง โนบิตะ
เอาเฮ้ย
จุย โอ้ยโอ้ยโอ้
นี่ ตามแม่มานี่เลย
ย
เด็กอย่างลูกนี่มัน
โอ้
นี่
โอ้ย
แม่ไม่เคยสอนให้เป็นคนที่หยิบเงินในบ้านออกไปนะ
โอ้ย
โดยที่ไม่บอกแม่ก่อน
ขอโทษครับ
สำนึกซะด้วย
ขอโทษครับแม่
โอ้ยโอ้โหย โธ่เอ้ยไม่ไหวไม่ไหวจริงๆทำเรื่องดีๆเท่าที่ตัวเองทำได้เท่านั้นมันก็พอแล้วล่ะนะ เออ
ขอโทษครับ
<laughs> เออ
แม่ครับ
จำไว้นะ
<laughs>